โอเคฮะ กลับมาอยู่กับผมเมกาบีนะครับ แล้วก็ตอนนี้คุณอยู่กันในเกม Manhunt ภาคแรก อี พี ที่ ห้า นะจ๊ะ Fueled by Hate มาจะประมาณว่าเชื้อเพลิงจากความเกลียดชังอะไรประมาณนั้นนั่นแหละ โอเค ไม่รีรอมาเล่นกันเลย รอช้าอยู่ใหญ่ Fueled by Hate
These skins are boring me, dumbass supremacist bastards.
ไอ้พวกหัวรุนแรงพวกนั้นทำฉันเบื่อมาก เลย
Always blaming others for their inadequacies.
ไอ้พวกเจ้าลัทธิ คอยเที่ยวด่าคนอื่นไปทั่วเพื่อผลประโยชน์
Butcher them, Cash.
ของ
Cut them up,
เพราะ ความไม่รู้จักพอของตัวเอง
beat them down, and choke the fucking life out of them.
จัดการมันเลยแล้วก็ ก
I swear if some of these guys didn't have a
ระชาก วิญญาณมันออกจากร่าง ผมไม่มั่นใจนะครับว่า skin S S K I N เนี่ยมันมันมันน่าจะเป็นสสสแลงของคำว่า skinhead ที่แปลว่าหัวหัวรุนแรงหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าใช่ โดยรวมประโยคเมื่อกี้ก็คือ Starkweather มิสเตอร์ Starkweather ก็ไม่พอใจไอ้กลุ่มพวกนี้ แล้วก็สั่งให้แคชคือพระเอกของเราเนี่ย จัดการทิ้งให้หมด แต่ไงก็ตามแต่ ลุย ลุยเลย this way you fuck ทางนี้ไอ้เย็ดไอ้แม่ย้อยเออ ไม่อยาก ไม่อยากจะหยาบคายมากนะ แต่ว่าเกมนี้โอ้โหคำหยาบแม่งเต็มเลย มีไหมไม่น่ามีมั้ง โอเคไม่มีก็ ออกไปดูเด้ ออกไปเผชิญโลกหน่อยเด้
I'll take a scan over this way.
เฮ้ย เห็นเปล่า ไม่เห็นเว้ย เปลี่ยนอาวุธหน่อย
Ah, not a fucking thing!
มันเป็นอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย ผมเบาเสียงหน่อย เดี๋ยวเสียงเข้าไมค์แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
Oh, he's gonna suffer.
โอเค
Yes, sir.
โอ้ยเฮียสองตัวเอาไงดี
He's hiding around here, shitting himself. This is a good American method of justice.
อย่าหันมานะจ๊ะ อย่าหันมานะหนู เจ๊ขอ อืม เจ๊จัดให้วิสักหัวด้วยมิน เจ๊จัดให้ ไปนอนหนึ่งตัวแล้วลูก มีตัววะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยอีตัวนี้ตัวหนึ่ง อยู่ไหน ให้เจ๊จัดให้มา เจ๊จะเอาให้แบบเบิ่มเบิ่มคืนลือคืนลือเลยอ่ะ อ่า ไปไหนวะ เฮ้ย เดินมาละ เฮ้ย เดินมาดีอีกหน่อยดี น้องชาย หายไปแล้ว เฮ้ยเฮียแมงวับได้เหรอ เบิ่มเบิ่มคือรือน่ะคือรืออืมไปไปนอน มีสองตัวปะวะ หมดแล้วมั้ง ใช่ไหมอีกตัวหนึ่งเว้ย yes K เห็นไหวๆตรงนั้น โหแม่งเดินสกไกลเลย เรียบร้อย โรงเรียนจีน
We'll make a slash star out of you yet.
แหมเข้าใจล้มเลยนะ ล้มกองเลือดเลย
Oh man, that was good.
โอ้แมน
<laughs> The gate's open.
เฮ้ยพวกนั้นมันเจ๋งมากเลยประตูเปิด
Go on,
แล้ว
get out of here.
ออกจากเออลุยต่อเลยออกจากที่นี่กัน อืม <coughs> ไม่น่าจะมีอะไรมั้ง เอ้ยมีมีตรงนู้น ประตูไฟฟ้าอีกปะเนี่ย เฮ้ยเฮียออกไม่ได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเอ้ยทางนี้แม่งมีทางไปต่อ เหมือนแม่งจะไม่ได้ดูกล้องวงจรปิดนะเนี่ยเหมือนดูหนังโป๊ วะ
This shit seems content to watch porn and avoid all the action.
ไอ้เฮีย นั่นแม่งตั้งใจดูแต่หนังโป๊อะไม่สนใจเรื่องอื่น
If he won't switch it off himself,
เลย
we'll have to do it for him.
เราต้องเอ่อถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมปิดทีวีเดี๋ยวเราก็จะต้องปิดให้มันเอง เมื่อกี้เหมือนเหมือนก็จะซูม Star Waiter จะซูมไปที่สวิตช์ แถวแถวไหน โอ้ยเคแม่งไม่สนอะไรเลยอะ ไม่สนโลกเลยดูดูหนังโป๊ จัดให้
What the? How many goddamn times can a fuse blow?
ไอ้ บ้าเอ้ย ฟิลแม่งจะมาเสียอะไรเวลานี้วะ กำลังเข้าได้เข้าเข็มนะฮะ <laughs> ติดลมกับหนังโป๊ มายัง มึงช้าจังเลยอ่ะ เออ มาดิ อย่างนั้นแหละพี่ชายซ่อมไปนะซ่อมไป อืมพี่ไปนอนก่อนนะ เผาบ้างนะเผาบ้างไอ้เรื่องพวกเนี้ย วันพระวันเจ้าก็ไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่ หนัง ห้องอุ้ยเชี่ยมันมีเลือดอะไรวะเนี่ย แม่งมีเฮลเฮลเฮลบอยเกิดเลย
A crane. Well, what do you reckon, Cash?
รถเครน คุณคิดยังไงกับมันล่ะ ต้องการแก๊ส เพื่อเอ่อให้ให้ให้เครนทำงาน ก็ถึงเป็นที่มาของชื่อ Fueled by Head เก็บ checkpoint เดี๋ยวเราจะต้องตามจุดสีเขียวนั่นไปนะฮะ จุดสีเขียวนั่นจะเป็นจุดที่จะพาเราไปหากับแก๊สเอาไว้เติมกับรถเครน เฮ้ยเฮียมีตัวหนึ่ง โผล่มาตัวหนึ่งเว้ย ไหน กูหลบก่อนละ เคาะเดะรอ
Start praying, you inbred monkey!
อะไร เคาะเลยลูกพี่
Afraid to show yourself? I don't blame you.
มาดิมึงมาดิ
This is bullshit. Come out and fight, you inbred monkey! Gotta whip these guys into shape.
ไปแล้ว
They're soft, like my daddy was.
This is making really dull, human.
ไม่รู้ว่ามี กี่ตัวนะฮะ
Let's see some action.
อืม ไปนอนนะลูกนะ เหมือนจะมีอีกตัวมะ เคาะดี
Like going snake bagging, ain't it?
เฮ้ยแม่งมีสปอตไลท์ส่องเห็นปะวะ แต่ผมว่าไม่น่าเห็นหรอก คลิกเกมนี้คือดูจากพื้นนะฮะ ถ้าพื้นมันเงาดำก็ไม่เห็นหรอก นี่ไงไม่เห็น จ้องกูขนาดนี้ไม่เห็น สักอะไรไปด้วยบนหัว
Uh, not a darn thing.
อืมผมชอบสายลับบนเสื้อเหมือนกันนะ อ่าเขาจะตั้งใจให้เป็นนาซีแหละ แต่ก็เอ่อหลีกเลี่ยง
I don't figure. Boys, I think I got some here.
ป้าบ ไปนอนนะเม่ง สองตัวสองตัวน้อยไปมั้งผมว่ามีอีก ไม่น่าแค่สองหรอกดูแล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไร เอ้ยนี่มันทางเดิมทางเดิม โทษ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  มัวซัวแล้วกู อืม หรือมีแค่สองตัวจริงวะ
Hold up. I think I heard him.
โอ้ยเชี่ย
This is screwing up my head.
ค่อยๆไปนะลูกนะ
Come on, get on with it.
หัวหน้าก็อย่าหันมานะหัวหน้านะ
What's all this shit about?
หัวหน้าอย่าหันมานะเออจะได้หลับสบายๆ เสร็จเสร็จหมด สามตัว แค่สามแหละผมว่า สี่ห้าหกมันจะดูเยอะไปแล้ว เดี๋ยวผมขอสำรวจให้ทั่วๆก่อนนะ นี่อะไร ปืนตะปูเหลือเยอะไหม ยี่สิบสองนัดโอ้สบาย Checkpoint หยิบแก๊สโดยการกดสามเหลี่ยมนะฮะ โอ <coughs> เค รออะไรหยิบดิ เอาแก๊สออกไปข้างนอก แต่มันจะง่ายงั้นเลยเหรอวะ
Don't let him out of here!
นั่นไง
Move it!
อย่าปล่อยให้ มันออกไปได้เร็วเข้าเร็วเข้า
Move it!
หายแล้วแม่งมากันเป็นพาเลทเลย มาทางไหนกลับไปทางนั้นนะ <coughs> เรามาจากทางด้านข้างนี่ใช่ไหม ไอ้เหี้ยกูต้องไปซ่อนก่อนวะอย่างงี้ ประเด็นเลยคือซ่อนไหนวะเนี่ย มีไหม ไม่มีเว้ยโปรง เมื่อกี้ผมนับได้มันประมาณกี่ตัวนะสี่ป่ะสี่ตัวเนาะ สี่ตัวก็วัดวา ขอวางก่อน
He's out there thinking his dirty mongrel thoughts, waiting
เห็นตัวแรกแล้ว
week.
ไม่เห็นอะไรเลยเว้ย มีตัวหนึ่งแน่นอนล่ะ เพ่งหน่อยเพ่งหน่อย แอบตรงนี้ได้ได้ ได้อยู่แอบตรงนี้ได้อยู่ เชคเคเสียงยังไม่เสียงไปไม่ถึงด้วย
It's gonna be a long night. Come on, you bastard, make a break for it!
ผมตีคร่าวๆว่าประมาณสี่ตัวนะฮะ น่าจะไม่เกินนี้หรอก
It's a sign of the weaker race, an instinct to hide. If I don't get my hands on this freak soon, I'm gonna take it out on someone else.
Didn't I make myself clear enough?
สี่ตัว สี่ตัว
Cash. Gore!
อืม ตอนนี้ก็เหลือสาม
You're gonna turn the slash world on its head.
What was that?
เห็นแล้วตัวหนึ่ง ใช่เค ไม่มีเว้ยเฮ้ย เอาแก๊สออกมาก่อนดีกว่า จะได้เดินทางสะดวกหน่อย อืม ไอ้ตรงนี้มีที่หลบ หลบดีรออะไร มาแล้วมาแล้วลูกพี่มาแล้ว
You've screwed yourself this time, you filthy bastard! Turned up another blank!
เสร็จโก เสร็จไปสอง เหลืออีกสอง อืม <coughs> สารภาพตรงๆนะ กูจำทางกลับไม่ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยยา ยา painkiller แล้วก็ แล้วก็มึงด้วยใช่ไหม กูจัดการมึงไง อย่าหันกลับมา อย่าหันกลับมา ชิบหายเห็นกูแล้ว เห็นไหม ไม่น่าเห็นมั้ง เออ เออ มาเลย มาเลย มาเลยลูกพี่ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ เออ ลูก ลูกพี่ ลูกพี่งงหน่อย เออ ทำเป็นงงอ่ะ แล้วหันกลับไป นั่นแหละ อย่างนั้นเลยลูกพี่
Boys, get over here and block his escape.
ลูกพี่ก็ไปนอนนะ สามตัว มีตัวที่สี่ด้วยเฮ้ย อืมตัวที่สี่ไม่ต้องลีลาไม่ต้องลีลาแล้ว หุยไอ้เหี้ยมึงเก่งจังวะมึงเก่งทุกตัวเลยอ่ะหรือว่ากูอ่อนเองอืมไปนอน โชคดีนะมียาแก้แพ้เอ้ยไม่ใช่ไอ้อะไรวะยายาฆ่าเชื้อ painkiller ใกล้ หมดแล้วล่ะ ผมมั่นใจ สี่ตัวเหลือๆปาทีนี้เราก็ไปที่รถเครนกันจ้าจ้า อยู่ไหนวะรถเครน ใช่ไหมเออนี่ไงรถเครนเจอแล้ว เฮ้ยมี painkiller แสดงว่าต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นแน่ โอเคเติมใช่ไหม โอเคกูเติมแล้วแล้วไงต่อ กดเข้าไปกดสามเหลี่ยมเพื่อเข้าไปที่รถใช่ไหม กดสามเหลี่ยมขณะที่อยู่บนพื้นเพื่อเข้าไปในรถ กด X เพื่อดึงตู้เย็นดึงดึงของ ไอ้เชี่ยตู้เย็นไปไหนวะ เฮ้ยตู้เย็นหาย อ๋อไม่หายไม่หาย ลากมาแม่งเลยนี่ นี่ เออนี่ เยโดตายโดสองตัว easy easy นะจ๊ะ ตู้ตู้เย็นตู้เย็นไหม เออตู้เย็นไหม อืม อารมณ์ร้อนๆก็เอาตู้เย็นไปกิน หายัง อารมณ์ร้อนๆก็เอาตู้เย็นไปกิน เฮ้ย หาตู้เย็นติด เออตายตัวแล้วโอ้ยเลือดลดเยอะมึงมีสี่ตัวใช่ไหมเนี่ยถ้าสี่ตัวพอไหวอยู่ เออ
Let us sweep away this filth.
เอาตู้เย็นไปกิน อีกทีไหม อีกทีไหม
Let the Lord into your hearts. Show the Lord.
อีกทีไหม ตายเกลื่อนครับ โอเคหมดแล้ว ลงรออะไรอ่ะ เยส drop เต็มเลยฮะปืน เก็บ painkiller ก่อน เอ๊ะแล้วกูต้องทำอะไรต่อเนี่ย Painkiller เออเอาแล้วยังไงอ่ะ ก็กูเสร็จแล้วนี่ อ๋อเข้านี่ใช่ไหมไอ้ตรงที่เอาตู้เย็นออกมาเนี่ย อืมมันให้เราเอาตู้เย็นออกมาแสดงว่ามันให้เราเข้าตรงนี้ต่อ เออเราก็ไม่เคยมาจริงเนาะ <coughs> แล้วไงอ่ะมีอะไรต่อ มีกล่องลูกปืน เอ้ย เหมือนว่าเราเราเราต้องเข้าตรงนั้นปะวะ ใช่แน่เลยแต่เราเราจะเข้ายังไงอ่ะ ต้องหาทางเข้าก่อนฮะ ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนั้นดีไหม ไม่ได้เลยอ่ะ ผมอาจจะต้องวนหาทางสักครู่หนึ่งนะ เฮ้ยเฮีย มึงร้องทำไมเนี่ย
You got a death wish, Cash? Use some stealth, for God's sake!
โอ้ยเฮียแม่งมาเต็มเลย เออแล้วไงต่อ อ๋อมเฮียข้างล่างเนี่ยเหรอ เยดโดมีชั้นใต้ดิน save point ฮีท ค่อยๆไปดีกว่า กระสุนแม่งเหลือน้อยด้วย เปลี่ยนมาใช้ไม้เบสบอลก่อนดีกว่าเฮียแม่งมาแล้ว ใช่ไหมกูเห็นกระตาเลยตัวหนึ่ง ไปหลบก่อนดีกว่าวะ เฮ้ย เฮ้ยกระสุนแม่งเยอะขนาดนี้ก็ ก็ไม่ต้องเตะแล้วดิ พอไม่ต้องพอแบบเนี้ยก็ไอเราก็อยากจะเตะด้วยอะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย ยังเตะแล้ว painkiller เก็บก่อน เก็บก่อนได้เปรียบ
I swear if some of these
Okay.
have a head so
Cut the crap and show yourself.
เย็ด รู โชว์เลยกระเทยชอบ
Ah, yeah, right. Fuck his insides up real good.
อืมโชว์เลย ไม่ต้องส่งไม่ต้องสืบมันแล้ว นี่ แบบนี้ก็มันเนี่ยฮะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปเกมพวกนี้ถ้าถ้าใครเป็น motion sick เอ่อ sicker เขาเรียกนะ motion sickness อะ ทรมานเหมือนกันนะ ต้องระวังนะฮะ ส่วนตัวผมโชคดีสำหรับคนอายุสามสิบกว่าที่ยังไม่เจอไม่ยังไม่ประสบปัญหานี้
Start praying, you inbred monkey!
ยิงยิงดิ ยิงดิ ยิงป่ะ โอ้โหไม่ทันครับ มันควบคุมยากเหมือนกันนะเมาส์เนี่ย เออ นอนไปซะกี่ตัวมาพวกมึงมาให้หมด เออ มีอีกไหม มีอีกไหมพี่ อุ๊ยเชี่ย reload ดิครับรออะไรแล้วปะโท โอ้ย ลืม reload อืม อืม ว้ายว้ายตายแล้ว ว้ายตายแล้วครับตักปลาครับแต่ได้ปลาดุกคลองเตยอ้าว้ายตายแล้วครับ ประตูเปิดจ้า ไปไหน อืมประตูเปิดแล้ว ไม่มีอะไรให้เก็บบ้างเอ้ยมีมีมีปืนตะปูอีกเว้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าต่อไปเนี้ยไม่เรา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 จะไม่ต้องเตลแล้ว จริงๆผมชอบเตลนะมันสนุกดีนะอืมใจเย็นอะ ฝึกความอดทนแต่ในเมื่อเขาไม่ให้เราเตลก็ ไม่ต้องฝึกอะไรแล้วเอามันเข้าว่าแหละ เฮ้ย ตู้เย็นขวางและรถเครน คำตอบเดียวครับ แบบนี้ก็ต้อง จัดสิครับเอาตู้เย็นออกก่อนเลยมา นี่กูเล่นอะไรกับพวกมึงวะเนี่ย ต้องเอาตู้เย็นฟาดหน้าพวกมึงใช่ไหม เออนี่ไปรวดเดียว ตื่นมาก็หลับไปอีก
Though I walk in the shadow of the valley of death.
หลับไปดีน้องชายหลับไปยาวๆนะอุ้ยเฮียแม่งมาอีกฟากนึงเหรอ อุ้ยเชี่ยเยอะเยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่า เยอะไปเปล่า ยายแค่แม่งลุมหน้าลุมหลังเลย โอเคเหลืออีกสองตัว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ฟื้นไหมอุ้ยพี่ยังฟื้นอีกเหรอ พี่ตายเหอะ
This pig's more than a handful!
ไอ้เชี่ยตู้เย็นทั้งตู้นะเว้ยมึงรับมึงหลบ อุ้ยเชี่ย มึงอึดมากอะตู้เย็นทั้งตู้อะ มึงทำได้ยังไงวะ โอเค โอ้เฮียเป็น เป็นยิ่งกว่าวีรชนอีกฮะ ตำนานสร้างไว้แล้ว ตู้เย็นทั้งตู้แม่งรอดมาได้สามครั้ง ยังไงก็ตามแต่ ไว้อะไรให้มึงหน่อย ไป กูไปต่อละ ขึ้นเลยข้างบนมีอะไร กูเอาปืนมาด้วยแล้วคราวนี้ กูไม่เติมไม่เติมแม่งแล้ว ลุยทางเนี้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่มัน ทางเดิมนี่ ให้กูกลับมาทำไมอ่ะ ใช่ไหมที่มาดูดูหนังโป๊อ่ะ อ่ะ กูต้องกลับมาทางทางเดิมเหรอ โอเคกูกลับก็กลับ งงเลย อุ๊ย ไอเย็ดโด อืม อ๋อผมลืมไปว่ามันมีประตูตรงนี้เปิดอีกฮะ อ่านว่าอะไร Detention City Junkyard โรงงานขยะ กูจะโดนจับอีกไหมเนี่ย นั่นไงกูว่าแล้วไม่แคล้วโดนจับ โอ้สองตัวสามตัว แม่งเหมือนเล่นซ่อนแอบเลยว้ายแพ้แล้วเต็ง มีรถมารับด้วยฮะ โอเคครับก็จบกันไปอย่างรุ้นระทึกนะฮะสำหรับ อี พี ห้านะฮะนะกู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 ก็ลุ้นของกูคนเดียวแหละไม่ไม่ได้มีใครมาลุ้นกับกูหรอก <laughs> โอเคครับยังไงก็ขอบคุณนะครับแล้วก็เดี๋ยวติดตามกันต่อใน อี พี ที่หกนะครับสวัสดีครับ